พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เมนูประเภทแรปนะครับก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ประเภท มื้อที่เร่งด่วนนะครับเพราะว่าทำได้ง่ายใช้เวลาทำไม่นานนะครับสามารถทานด้วยมือข้างเดียวได้นะครับเรียกว่า on the go ได้เลยไม่ว่าจะกำลังอยู่บนรถนะครับหรือว่ากำลังเดินเข้าออฟฟิศสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะนำเอกลักษณ์ของ กริลล์ชีสแซนด์วิชเนี่ยเข้ามาผสมผสานด้วยทำให้ได้มื้อที่อิ่มและอร่อยง่ายๆด้วยซอสเพสโต้สำเร็จรูปจาก Agnesi ครับผมจะมาทำแซลมอนก่อนนะครับก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับจากนั้นเราจะมาปรุงนะครับรสชาติของแซลมอนโดยเกลือแล้วก็พริกไทยครับเล็กน้อยครับ อ่าตอนนี้กระทะแล้วก็น้ำมันของเราร้อนดีแล้ว ผมก็จะเอาแซลมอนของเราลงไปเซียเลยนะครับก็เอาด้านหนังลงครับเวลาลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยครับมันจะหดตัวนะครับให้เราเอามือกดไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ครับพอหนังเราเริ่มอยู่ตัวนะครับไม่งอแล้วนะครับผมก็จะเบาไฟลงมาเป็นไฟกลางนะครับเราจะเซียเน้นที่ด้านหนังไปก่อนนะครับ โอเคครับเราก็คอยดูนะครับถ้าหนังของเรานะครับกรอบดีแล้วผมก็จะทำการพลิกด้านแซลมอนนะครับ สำหรับระดับความสุกนะครับก็เลือกเอาตามที่เราชอบนะครับชอบสุกมากสุกน้อยเนี่ยก็ทำตามได้เลย ครับเมื่อได้ความสุกตามที่เราต้องการนะครับผมก็จะคีบแซลมอนของเราขึ้นมาพักเอาไว้บนถาดนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวความร้อนนะครับจากการเซียนะครับมันจะค่อยๆทำให้เนื้อด้านในนั้นสุกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับต่อมาครับตัวที่ให้รสชาติหลักของเมนูของเราวันนี้นะครับก็คือตัวนี้เลยครับ Agnesi Pesto alla Genovese ครับตัวนี้ก็จะเป็นซอสเพสโต้เรียกว่าเป็นมาตรฐานก็ได้นะครับจะเป็นสีเขียวครับทำจากโหระพาอิตาเลียนนะครับตัวนี้เนี่ยของ Agnesi เขาจะมีทั้งหมดสามรสด้วยกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับ Pesto Rosso นะครับตัวนี้เนี่ยสีแดงนะครับมาจากมะเขือเทศนั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นออกสีส้มๆนะครับก็คือ Pesto alla Siciliana นะครับตัวนี้จะทำจากพริกหวานนะครับทั้งสามตัวเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายครับแค่เราตักออกมาคลุกกับเส้นพาสต้าร้อนๆนะครับก็พร้อมทานได้ทันทีแต่อย่างวันนี้เนี่ยเราจะมาดัดแปลงนะครับเอามาใช้เป็นตัวซอสแทนครับผมมีมะเขือเทศนะครับแล้วก็หอมแขกที่ซอยไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาผสมกันส่วนผสมของ Pesto alla Genovese เนี่ยครับนะครับมาจากในอิตาลีทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้เราจะทำสองเสิร์ฟนะครับก็ใช้ประมาณสี่ช้อนนะครับแบบนี้หอมแขกของเรานะครับลงไปผสมนะครับคลุกให้เข้ากัน เราจะได้ทั้งความหอมความมันนะครับ นะครับเราก็จะใช้แป้งตอร์ติญ่านะครับมาจะทำการโรยชีสไว้นะครับตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นชีสอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเน้นเป็นพวก melting cheese นะครับว่าจะเป็นมอสซาเรลล่านะครับหรือว่าอย่างวันนี้ก็คือใช้เชดดาร์ชีสครับได้เหมือนกันจะโรยให้เป็น layer บางๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าตัวซอส Agnesi Pesto alla Genovese นะครับรสชาติเข้มข้นอยู่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยเราใส่ขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดเอฟเฟกต์แบบว่าชีสยืดๆเท่านั้นเองนะครับจากนั้นเราก็จะรองนะครับด้วยกะหล่ำปลีนะครับอันนี้ผมหั่นเป็นฝอยๆไว้แล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวแซลมอนนะครับใส่ลงมา แล้วก็ตามด้วยเพสโต้ที่เมื่อกี้เราทำไว้นี้นะครับ นะครับเราก็จะทำการห่อนะครับนี่ก็ปิดหัวท้ายก่อนนะครับ ปิดหัวปิดท้ายเสร็จนะครับแล้วเราก็ม้วนนะครับ นี้ถ้าบางคนทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันห่อลำบากนะครับเราสามารถใช้เป็นไม้จิ้มฟันนะครับหรือว่าไม้อะไรก็ได้นะครับแบบนี้กลัดเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับให้มันอยู่ตรงไปก่อน อ่าเท่านี้เองครับ อพอเราเสร็จแล้วนะครับผมจะเอา แรปของเรานะครับไปเซียนะครับบนกระทะอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวแป้งนะครับมันอุ่นร้อนแล้วก็ชีสด้านในนะครับเยิ้มๆครับ แรปที่เราเพิ่งเซียเสร็จนี้นะครับจะได้เป็นแบบผิวกรอบๆครับสำหรับคนที่ชอบกินแบบผิวนุ่มๆนะครับก็วิธีแก้ง่ายๆครับเอาแรปที่ได้นะครับห่อไว้ในกระดาษฟอยล์นะครับประมาณสักห้านาทีพอแกะมากินเนี่ยก็จะนุ่มตามที่เราชอบเลยครับเอาละครับพอ ตัวแรปของเรานะครับสีสวยๆร้อนดีแล้วนะครับผมก็เอาขึ้นมาเลยนะครับ เสิร์ฟนะครับก็แค่ผ่าครึ่งครับจะผ่าตรงๆหรือจะหั่นเฉียงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เสิร์ฟกับซอสเพสโต้นะครับเอาไว้ dip เพิ่มได้ตักราดเพิ่มได้ครับเท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้ว เมนูประเภทนี้ครับเราสามารถเอาวัตถุดิบข้างในนะครับมาสลับสับเปลี่ยนได้ตามใจชอบครับทำให้สามารถทำกินได้ทุกวันนะครับตลอดสัปดาห์โดยไม่ซ้ำกันสักวันครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ